แล้วก็มีปุ๋ยบัวทิพย์นะครับใครที่เคยใช้กันอยู่สามารถที่จะ ช่วยในเรื่องของดินโชนนะครับแล้วก็มีจุลินทรีย์ไตรโคเดอร์มามีจุลินทรีย์บาซิลัสนะครับแล้วก็มีในส่วนของจุลินทรีย์ไมโครไรซาช่วยยางเราทนแรงต่อยแรงหรือยางใครยังออกเหมือนเดิมอ่ะใครว่างแล้วหันไปทางสายมือครับหันไปแล้วไม่รู้จะพ้องอยู่มั้ย ไม่รู้จะพ้องไปอยู่เล่นได้ <laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวหันไปแล่ทางสายมือถ้าเวลาแดดออกแล้วเราไม่ต้องการให้ใบอ้อยเราเหี่ยวไม่ต้องการให้ใบอ้อยเราฮอต เออนะลองใส่ปุ๋ยบัวทิพย์เลยได้ปกติทุ่งละยี่ห้าบาทวันนี้ยี่สิบบาทเท่านั้นซื้อห้าแถมหนึ่ง ซอบลาเซ่รอยครับแต่ได้เบียร์ปันพ้นกันแล้วอ่ะแล้วครับมีจุลินทรีย์ป้องกันยางหน้าตายกันอ่ะแล้วก็ยังเขาเรียกว่าฮิวมิกฮิวแม่ตนุจักไหม ไอ้เรื่องอย่างที่ไหนนี่ลูกเคี้ยนหรอกได้ เดินต่อไปไส้แหลกก่อนจะแลกจากนี้เลยครับ น้ำฟากวายนะครับสำหรับสมาชิกสกย มาลู่แหรนะครับ